สวัสดีครับ อยู่กับวิถีเกษตรคนเอามันครับ นี่พามาดู ร้านช่างทำผานทำรุ่นมันครับ นี่กำลังประกอบแล้วก็จะส่งลูกค้าครับ เป็นแบบกระทู้ละ2ใบครับ โครงนี่ยาวประมาณ2เมตรครับโครงจากจุดนี้ ไปจุดนู้น2เมตรครับ ถังปุ๋ยเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำฝนครับ มีกำลังประกอบอยู่นะครับยังไม่ใช่เสร็จ ปุ๋ยออก2ทางครับ ผานเป็นแบบ ใบสับครับ ใบสับอยู่ด้านหน้าครับ มีกำลังประกอบ ต่อไปผานอยู่นะครับ มีซีลด้วยนะครับใส่ซีลด้วย กันดิน เอาซีลกันน้ำมันมากันดินเลยครับ ปรับได้ครับ เป็นร่องปรับ ถังปุ๋ยนี่สูงจากโครงประมาณ20เซนนะครับ กระทู้สูง90เซนครับ สูงเกือบเมตรนะครับใส่ได้ครับ กระทู้ตรงนี้ก็ปรับหมุนได้ครับ ถังปุ๋ยนี่ ใส่ปุ๋ยได้ประมาณลูกครึ่งครับ อันนี้ใครสนใจสามารถสั่งได้ครับ จะซื้อเฉพาะถังปุ๋ยก็ขายครับ หรือว่าซื้อเฉพาะกระทู้ครับ กระทู้นี่มี 1กระทู้2ใบผาน กระทู้ละ 6,000 ครับ นี่กำลังประกอบแล้วก็จะรีบส่งลูกค้าเลยครับ ใครสนใจสามารถสั่งได้ครับ อยู่ห้วยแถลงโคราชครับ